เซ็ปคืออยากจะ
สวัสดีนะครับผม
มีไฟฟ้า แต่ว่าอยากจะได้ตรงนี้
อ๋อก็เลยทำเป็น
อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้
ใช่ครับ
เป็นมอไซค์ครับทรงจักรยาน อายุประมาณกี่ปีนะพี่
ร้อยกว่าครับ
100 กว่าปี
ติดไหมพี่เนี่ย
มันไม่ค่อย
ไม่ติด
ผมมานั่งประกอบเมื่อคืนมาเป็นอะไร
อ๋อมันเป็นอะไร
โอ้โห มอไซค์100 กว่าปีครับทุกคน
อ๋อมันติดอยู่ก็
มันต้อง อะไรอะ ต้องจูนอีกนิดหน่อย
ครับ
อ๋อ
ถือว่าหาดูยากนะครับ100 กว่าปี
100 กว่าปีนะครับ
มันเป็นรถของประเทศอะไรครับเนี่ย
อเมริกาครับ
อเมริกา
อเมริกา
บ้านเดียวกับฮาร์เลย์แหละ
บาเดมาฮาเร่
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
อันนี้อะไรนะพี่เกียร์มือเหรอไอ้เกียร์มือ
<laughs> เออเกียร์มือ
อันนี้ คลัตช์
คลัส
อ๋ออันนี้เบรก
อันนั้นค่ะเฮ้ยไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> เบรกค่ะ
มีค่าด้วยพี่อันนี้อะไรพี่เบรกใช่ครับเบรกอ๋อเบรก
เบรกเบรก
คลัตช์ เกียร์
อายุ100 กว่าปีครับโอ้
สองสูบ ใช่ครับ สองสูบครับ
เครื่องสองสูบ
นี่แหละ ไม่ธรรมดา
อันนี้เป็นรถต้นแบบเลยเหรอพี่
อ้าว
ใช่ครับ original เลยครับ
original
พี่แล้วครั้งนี้มันมีอะไรอีกอะ นี่ก็เกียร์เหมือนเดิม
อะไรครับ
เกียร์เหรอพี่ตรงนี้
อันนั้นคือคลัตช์
อ้าวเนี่ยนะ
คัด
คือมันจะไปได้หมด
อ๋อใช้มือโยก
อ๋อ เราใช้มือโยกก็ได้เหยียบเอาก็ได้
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือว่าสตาร์ท
อ๋อ
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตาติดไหมพี่
อ๋อไม่ติดแล้ว
ไม่ติดเหรอ
ยังไม่สมบูรณ์
เมื่อคืนมานั่งประกอบ
ต้องจูน
อันนี้อายุ100 กว่าปีมีแหนบด้วยนะดูแหนบดิ
จักรยานใส่แหนบอะ
จักรยานใส่แหนบครับ
มอไซค์ดิไม่ใช่จักรยาน
มอไซค์ ถ้าแบบนี้เป็นไฟฟ้า อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุไม่กี่เดือนเอง
ปีเดียว
อ๋ออายุไม่กี่เดือน
อันนี้ทำเอง
อ๋อพี่ทำเองเลยเหรอ
ใช่ครับ
อายุไม่กี่เดือนครับแต่ขนุนอายุ100 กว่าปีเป็นต้นแบบ
ได้ไฟฟ้าตรง
รถต้นแบบ
พี่เขาเลยจะทำนะครับ
พี่ถ้ามันไฟฟ้าเนี่ยทำความเร็วได้
ประมาณ 30ครับ
เยอะไหม อ๋อ
พี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
30
ลาดกระบังครับ
ลาดกระบังนะครับ
คือจริงๆอ่ะไอ้ไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำให้เร็วเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
แต่ว่าชุดช่วงล่างมันเป็นแบบเหมือนจักรยานมันคือมันแข็งทั้งหมด คือถ้าแค่30เนี่ยถ้าคุณไปตกหลุมนี่คุณเด้งแน่นอน
เด็ก
เด้งแน่นอน
ก็คือรุ่นต่อๆไปก็จะมีแบบการสะเทือนซับแรงอะไรพวกนี้ความเร็วมันก็จะได้อีก
ครับ
<laughs> อ๋อ
ไฟฟ้าไม่ยากไอ้เรื่องความเร็วอ่ะ
มันสามารถทำได้ใช่ไหมพี่แบบให้เร็วๆอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะ
แต่เราคือชอบทรงมันก็เลยเอามาปรับปรุง
มีให้ชมนะครับ
แล้วก็
โห
พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ยำครับ
พี่ยำ
พี่ยำ
ครับ
ค่าตัวเขาแพงไหมพี่
ไหน
ตัวเนี้ย
เนี่ยครับ
สมมุติถ้า เป็นแบบเต็มคันอย่างเงี้ย
ราคา ครับ
คือซื้อทั้งคันนะ
ครับ
ก็น่าจะหลักล้านครับ
หลักล้าน
อู้
เอาเรื่องนะ
หลักล้านเอาเรื่องนะ
นี่นะ
ก็เป็นพวกใกล้เคียงกับพวก JD Harley JD ก็หลักล้านเหมือนกัน
เอาปอด
แต่อันนี้มันคือแบบเก็บเล็กผสมน้อยมามันก็ยังไม่ถึงหรอก
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้า
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราซื้อมาแบบเบ็ดเสร็จแบบนี้เลย
ราคาน่าจะประมาณหลักล้าน
ใช่ครับ
ก็หลักล้านโอ้โห
ใช่ครับ ก็คือต้องเดิมๆแห้งๆทั้งคันนะ
อ่า อ๋อ
คืออันเนี้ย โครงมันอ่ะ มันจะเห็นว่าสนิม เยอะเลย
ครับ
มีสนิม
อันนี้คือของเดิม
อ๋อมาเดิมๆเลย
มันจะมาแค่โครงข้างล่างไอ้นี่ไม่มี
อืม ครับ
ผมมาทำใหม่ แล้วก็ไอ้เนี่ยมันจมดินอยู่มันผุไปครึ่งครึ่งของมันอันเนี้ย
อืม
อ๋อพี่ก็ทำใหม่
อ๋อคอตรงนี้นะ
ใช่ครับ
โอ
บิ้วใหม่บิ้วใหม่
ใช่
้
บิ้วให้มันสมบูรณ์
ใช่
โอ้
สุดยอดเลยอ่ะ
คันเร่ง อันนี้คือคันเร่งมือเหรอพี่
ก็คือสมัยก่อนมันจะไม่เหมือนสมัยนี้คือใช้คันเร่งข้างเดียวใช่ป่ะ
ครับ
ครับ
สมัยก่อนมันจะมีไฟแล้วก็คันเร่งต้องให้มันสัมพันธ์กัน
อ๋อ
ก็คืออันนี้ไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไฟกับคันเร่งนี่คือ
คันเร่งคือน้ำมันไง
ครับ
น้ำมันกับไฟต้องไปด้วยกัน
อ๋อ
แต่นี้มัน
ต้องให้ balance กัน
นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าไฟไม่ได้ก็เร่งไม่ไป
ก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่คือไม่ smooth ไง
อ๋อมันจะไม่ smooth กันอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับมันต้องไปด้วยกัน
มันต้องไปด้วยกันพอดีพอดีอ๋อ
ก็คือจะงงๆหน่อย
โห
แต่ก็คือถ้าขี่ได้แล้วมันก็ไม่งงหรอก
อืมแล้วอะไรในเมืองไทยมีไหมพี่แบบนี้
ไม่มีครับ
ต้องสั่งอย่างเดียว
ใช่ครับ
อืม นี่นะครับทุกคนอะไรในเมืองไทยไม่มีนะครับ แต่สวยมากเลยอ่ะ พี่เขาก็เอามาโชว์นะในงานนี้
มาด้วยใจ
มาด้วยใจ
แต่แอบขายของนิดนึง
แต่ <laughs> แอบขายของนิดนึง พี่เอามากี่คันสามคันนี้เหรออ๋อ
ใช่ครับ
โอ้ดีไซน์ได้ดีมากเลย
คือ พื้นฐานมันก็คือมันการสะเทือนอ่ะมันแข็งแข็งไงคือถ้าไปตกหลุมดินก็กระเด้งเหมือนที่จักรยานนะพี่ ก็คือ
อืมไปฟังครับ
ไฟฟ้าไม่ยากให้เร็วๆทำมันความเร็วอ่ะ คือก็คือเดี๋ยวนี้ไฟฟ้าก็เน้นรูปทรงที่มันแบบให้คนชอบอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ คือมันปรับ ง่ายกว่าเครื่องยนต์เยอะแยะ คือเราก็เลือกสเปคมาแล้วเราก็จะ เอาเร็วแค่ไหนก็ได้
พี่อันนี้มันมีกี่เกียร์ครับ
มีสามครับ
สามเกียร์
ใช่ครับ
แต่เครื่องเป็นของประเทศนอกเลย
ทั้งหมดน่ะมาจากนอก
มาจากนอกหมดเลยอ๋อ
ใช่ครับ
โคตรเท่
นี่ครับ อย่างเท่อะ เออราคาหลักล้านครับทุกคน
พอแดดออกพอปัดมันก็หลุด
จักรยานมอไซค์จักรยาน ถ้าติดได้นี่เจ้าเลยพี่เขาบอกว่าต้อง <laughs> จูนอีกเยอะ <laughs> ก็เอามาโชว์ครับ
คือถ้าเครื่องเปล่าไม่มีอะไรฉุดอะมันติดนะ
อืม
แต่พอมีฉุดแล้วมัน คือระบบสตาร์ทมันยังไม่สมบูรณ์ไง
อ๋อระบบสตาร์ทตัวนี้ใช่ไหมพี่
ไอตัวเนี้ยมันทำมาไม่ได้ศูนย์มันก็เลยแบบกินแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งก็ฟรี
อ๋อ
มันก็เลยไม่ได้กำลังมันไม่ได้พอดีมัน
อ๋อ นี่ครับ
อ๋อคือสตาร์ทแล้วมันรูด
เฟืองตัวนี้เฟืองตัวนี้กินไม่เต็มกับเฟืองตัวนี้
อ๋อมันแหลมมันแหลม
ใช่ครับคือมัน
ใช่ใช่นี่
มันแหลม
กดลงอย่างนี้
เนี่ย
มันแหลม
มันไม่เต็มเนี่ย
เนี่ย
มันแหลมมันแหลม
มัน
มันก็เลยไอ้นี่
อืม
แต่ก็เดี๋ยวต้องทำใหม่ครับ
อันนี้มันยกเลยนะ
ใช่
เนี่ย
ก็ยังไม่สมบูรณ์ไง
ต้องใส่บูทต้องใส่บูท
ใช่ครับ
ต้องใส่บูทให้ตึง
ต้องดีไซน์ใหม่
ก็คือเวลา10 วันกว่าจะรวบรวมมวลสารมาก็เพื่อจะมางานนี้โดยเฉพาะก็เลย
โอ้พี่ประกอบกี่วันนะ
เมื่อคืน
เมื่อคืนนี้เลย
ใช่
มาประกอบที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่แต่เครื่องประกอบไว้แล้วก็เหลือไอ้พวกเนี้ยเอามาประกอบเมื่อคืน
อืม อันนี้เป็นระบบแหนบเลยเนาะ
เด้งนะ
เด้งไหมพี่
เด้ง
เออ เก
เด้ง
อันนี้เป็นแหนบอันนี้เป็นโช้คเป็นสปริง
สปริง
โอ้อย่างเท่เลยอ่ะ ชอบมากเลย
อันนี้แต่ปกติถ้ามันหมุนได้เครื่องมันติดใช่ไหม
ใช่ครับ คือถ้าถอดไอ้ตัวนี้ออกติดแต่นี้มันฉุดมอเตอร์มันไม่มีแรง เมื่อกี้ก็จะติดแหละแต่มันไม่ไหว ไฟไม่พอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอตอนเก็บเดี๋ยวค่อยลองอีกที จะรื้อไอ้นี่แล้วจะติด
อันนี้เป็นแบต
ไปดีด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ปรับ ไฟนะครับ
อ๋อปรับไว้
อันนี้เขาเรียกยี่ห้ออะไรครับพี่
ซิงโกล่าครับ
ซิงโกล่า ซิงโกล่านะครับ
สนใจเข้าไปดูในเพจได้ซิงโกล่า
ครับผม อ่ะพี่มีเพจด้วยเหรอ
เนี่ยอันเนี้ยซิงโกล่าตามนี้เลย
อ๋อเพจพี่กันนี่เลยเนาะซิงโกล่านี้เนาะนี่ครับไปติดตามพี่เขาในเพจได้นะครับ อยากดูรถจักรยานหรือว่าจักรยานมอไซค์ สามารถไปดูได้ในเพจพี่เขานะครับ
มันพันซีซีครับผม
กี่ซีซีนะพี่
เนี่ยครับ พันซีซีครับ หาเนื้อ ใช่ครับ
เครื่องแค่นี้1,000 ซีซี
ใช่ครับ
อู้
คือสมัยก่อนมันลูกใหญ่แต่เสื้อมันดูเล็ก
ผมสนใจละ หู1,000 ซีซีไม่ธรรมดาเลยนะ <laughs> โอ้ผมว่าถ้า1,000 ซีซีนี่ความเร็วก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ
คืออย่าเอาซีซีมาวัดความเร็วเพราะว่าสมัยก่อนมันเครื่องจักรมันก็รอบมัน อะไรอ่ะ
รอบมันจัดกว่าเหรอหรือว่า
ไม่หรอกคือรอบมันก็พอๆกับปัจจุบันนี่แหละแต่ว่าเราการสร้างชิ้นงานมาแต่ละอย่างมันจะทำให้มันไอ้พวกข้อเหวี่ยงอะไรพวกนี้มันนิ่งนิ่งนิ่งอ่ะ
อืม
มันก็เลยความเร็วไม่เยอะหรอก ก็
อืม
60-70อะไรเงี้ยได้
6-70 แต่ก็เป็น1,000 ซีซีเหมือนเดิม
ครับ แต่คือกำแรงบิดแล้วเนี่ยมันดีไงแค่นั้นแหละ
อืม
เปลืองไหมน้ำมัน
ไม่ต้องห่วง
หายห่วงไหม
ไปโอเคครับ
เครื่องโบราณมันยังไงมันก็กินครับ
ก็สนใจไปติดต่ออยาก เข้าไปดูก็นี่เลยพิมพ์ไปตามนี่เลยนะครับเพจที่เขานะครับ
อันนี้มันคืออะไร
ไป โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เอาไว้เช็ค เวลาตั้งไฟครับ คือระยะ